ทองคำเปิดโหมดระวังขั้นสุดจับตานโยบายทรัมป์ในช่วงดึกคืนนี้ทองไทยเปิดสัปดาห์หลุด 44,000 บาท สวัสดีเพื่อนๆนักลงทุนทองคำทุกท่านครับกลับมาพบกันทางช่องทางต่างๆของ GoldAround นะครับเรายังมีข่าวสารเกี่ยวกับการลงทุนทองคำมาฝากกันเป็นประจำทุกวันนะครับวันนี้จันทร์ 20 มกราคมเราเริ่มจากราคาทองคำไทยก่อนเลยครับสมาคมค้าทองคำประกาศราคาแรกของวันลดลงมา150 บาทนะครับทำให้ราคาขายออกทองคำแท่ง 96.5 ณ เวลา 10.00 น.อยู่ที่ 43,900 บาทราคารับซื้ออยู่ที่ 43,800 บาทหลุด 44,000 บาทลงมาแล้วนะครับขณะนี้ราคาทองรูปพรรณราคาขายอยู่ที่ 44,400 บาทราคารับซื้ออยู่ที่ 43,008 บาท 92 สตางค์คำนวณจากเงินบาทที่ 34.42 บาทต่อดอลลาร์โดยฮั่วเซ็งเฮงคาดว่าราคาทองคำแท่งมีแนวโน้มปรับตัวลงนะครับหลังจากที่หลุด 44,000 บาทลงมาทำให้เกิดสัญญาณขายจาก Modified Stochastic อย่างไรก็ตามบริเวณแนวรับ 43,100 แล้วก็ 43,200 บาทอาจเป็นแนวรับที่แข็งแกร่งนะครับส่วนแนวต้านอยู่ที่ 44,100 แล้วก็ 44,200 บาทก่อนจะไปดูเนื้อหาการเคลื่อนไหวของราคา gold spot ต้องขอบคุณบริษัทค้าทองใหญ่ของเมืองไทยที่สนับสนุนการเมืองของ GoldAround มาอย่างต่อเนื่องนะครับเริ่มจาก
วายแอลจี บูลเลี่ยน อินเตอร์เนชั่นแนล จำกัด บริษัท อินเตอร์โกลด์ โกลด์เทรด จำกัด บริษัท ออสสิริส จำกัด บริษัท ชายน์นิ่งโกลด์ bullion จำกัด บริษัท ชายน์นิ่งโกลด์ จิวเวลรี่ จำกัด บริษัท ที.ดี.ซี. โกลด์ จำกัด บริษัท เล่งหงษ์ คอมโมดิตีส์ จำกัด
ไปดูภาพรวมการเคลื่อนไหวราคา gold spot สัปดาห์ที่ผ่านมากันเลยครับเคลื่อนไหวผันผวนมากนะครับก่อนจะไปปิดตลาดบวกเพิ่มมา14ดอลลาร์โดยราคาทองคำปรับตัวขึ้นต่อเนื่องในช่วงกลางสัปดาห์นะครับขึ้นไปแตะจุดสูงสุดที่ 2,724 ดอลลาร์โดยได้แรงหนุนจากเงินดอลลาร์ที่อ่อนค่าหลังจากตัวเลขเงินเฟ้อต่ำกว่าที่ตลาดคาดการณ์นะครับทำให้ตลาดมีความหวังว่าเฟดจะลดดอกเบี้ย2ครั้งในปีนี้รวมถึงทองคำยังแรงหนุนจากความกังวลเกี่ยวกับความไม่แน่นอนทางเศรษฐกิจจากนโยบายของทรัมป์ 2.0 นะครับแต่เมื่อวันศุกร์ราคาทองคำไม่ถูกเทขายจนมาปิดตลาดที่ 2,703 ดอลลาร์นะครับปิดตลาดลดลงไป 11 ดอลลาร์และช่วงเช้าวันนี้ราคาได้ลงมาทดสอบที่ 2,690 ดอลลาร์นะครับก่อนจะดีดตัวมาแถว 2,700 ดอลลาร์อีกครั้งหนึ่งนะครับสัปดาห์นี้ต้องระวังการผันผวนของราคานะครับโดยเฉพาะคืนนี้ที่นายโดนัลด์ทรัมป์จะเข้ารับตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐอย่างเป็นทางการในช่วงประมาณเที่ยงคืนตามเวลาประเทศไทยนะครับต้องมาดูว่าแนวโน้มการดำเนินนโยบายต่างๆของทรัมป์ 2.0 จะเป็นอย่างไรนะครับนอกจากนั้นในช่วงปลายสัปดาห์เองก็ยังมีผลการประชุมจาก BOJ หรือธนาคารกลางญี่ปุ่นด้วยนะครับเราดูมุมมองการลงทุนจากบริษัทค้าทองคำในประเทศทางไชนีโกมองว่าราคาทองคำผันผวนแต่เช้านะครับเริ่มมีการสวิงลงมาทดสอบฐานแนวรับด่านแรกแถว 2,690 ดอลลาร์ถือเป็นเรื่องปกตินะครับซึ่งการทิ้งตัวลงต่อหรือว่าการ rebound กลับขึ้นไปวันนี้ไม่ได้ขึ้นอยู่กับปัจจัยทั้งอย่างเดียวนะครับแต่ขึ้นอยู่กับการตีความของตลาดว่าจะให้น้ำหนักกับคำพูดของโดนัลด์ทรัมป์อย่างไรบ้างดังนั้นหากราคาจะเลี้ยงตัวขึ้นต่อเบื้องต้นต้องไม่ทำให้เทคนิคเสียเทรนนะครับโดยการหลุดแนวรับต่ำกว่า 2,660 ดอลลาร์ลงไปหากไม่หลุดตลาดตีความถึงความกังวลต่างๆที่อาจเกิดขึ้นก็ย่อมทำให้ราคาปรับตัวขึ้นได้จากแต้มต่อทางเทคนิคนะครับดังนั้นการจะเข้าลงทุนก็ควรเคร่งครัดกติกาด้วยโดย Shining Gold แนะนำการยุบการลงทุนระยะสั้นว่ารอราคาย่อตัว open long ที่ 2,690 ดอลลาร์นะครับเผื่อตัวเฉลี่ยที่ 2,675 ดอลลาร์มีจุด SL ที่ 2,660 ดอลลาร์ส่วนแนวต้านอยู่ที่ 2,702 2,708 แล้วก็ 2,715 ดอลลาร์ด้านออสซิลิมองว่าภาพรวมใหญ่ราคาทองคำยังคงเป็นขาขึ้นแต่ระยะสั้นทองคำยังไม่สามารถเบรกเหนือแนวต้าน 2,725 ดอลลาร์ได้หลัง RSI Indicator เข้าเขต Overbought นะครับทำให้เกิดแรงขายรุนแรงตามมาทั้งนี้ให้ระวังการปรับฐานโดยราคาจะหลุดแนวรับที่ 2,690 ดอลลาร์นะครับทำให้โอกาสที่จะลงไปแถว 2,680 ถึง 2,645 ดอลลาร์ได้ซึ่งเป็นจุดที่เส้น SMA 21 SMA 50 วันแล้วก็ SMA 100 วันมาบรรจบกันนะครับทางออสซิลินแนะนำว่าหากราคาสามารถทะลุแนวต้านได้อาจเปิดสถานะซื้อนะครับโดยมีเป้าหมายที่ 2,740 ดอลลาร์แล้วก็ตั้งจุดขาดทุนที่ 2,700 ดอลลาร์นะครับแต่หากราคาไม่สามารถทะลุแนวต้าน 2,725 ดอลลาร์ได้แล้วก็ปรับตัวลงมาอาจพิจารณาเปิดราคาขายนะครับโดยมีเป้าหมายที่ 2,655 ดอลลาร์ปิดท้ายที่ SCD กรมมองว่าภาพรวมการเคลื่อนไหวราคาทองคำสัปดาห์นี้ยังคงคลุมเครือนะครับแล้วก็จะผันผวนรุนแรงจากสิ่งที่โดนัลด์ทรัมป์จะประกาศออกมาเรื่อยๆนะครับโดยวันนี้ให้จับตาการสาบานตนของทรัมป์แล้วก็การประกาศนโยบายนะครับว่าจะเอาจริงเรื่องของภาษีเรื่องของการใช้จ่ายเงินหรือว่ามีการเพิ่มกลไกยกระดับสงครามการค้าเกินจากที่ตลาดคาดการณ์หรือไม่นะครับถ้าไม่มีก็จะเป็นผลลบกับราคาทองคำถ้ามามองในทางเทคนิคราคาทองคำจะเป็นภาพขาขึ้นต้องยืน 2,700 ดอลลาร์ให้ได้นะครับเพื่อไป 2,730 แล้วก็ 2,750 ดอลลาร์ในทางกลับกันหากราคาทองคำหลุด 2,680 แล้วก็กลับมายืน 2,700 ดอลลาร์ไม่ได้ภาพจะเป็นลบทันทีนะครับกลยุทธ์การลงทุนสัปดาห์นี้ทาง SC Gold มองว่ามีตัวเลขสำคัญไม่มากนะครับแต่ให้ระวังนโยบายของโดนัลด์ทรัมป์แล้วก็ควันหลงการหยุดยิงระหว่างอิสราเอลกับกลุ่มฮามาสว่าจะจบจริงหรือไม่นะครับจึงแนะนำว่าให้ลดพอร์ตนะครับแล้วก็ใช้กลยุทธ์ขึ้นขายลงซื้อเทรดสั้นๆถ้ามีข่าวดีไม่มากก็อาจจะเป็นผลลบต่อราคาทองคำนะครับโดยให้แนวรับที่ 2,675 แล้วก็ 2,650 ดอลลาร์ส่วนแนวต้านที่ 2,730 แล้วก็ 2,750 ดอลลาร์นี่คือข้อมูลที่ GoldAround สรุปมาฝากกันในช่วงแรกของวันนะครับเดี๋ยวช่วงบ่ายพูดคุยเพิ่มเติมกับนักวิเคราะห์ของบริษัทค้าทองคำในประเทศนะครับมาดูกันว่าเดี๋ยววันที่โดนัลด์ทรัมป์จะสาบานตนในคืนนี้นะครับเราจะมีการวางแผนการลงทุนยังไงดีและก็ทิศทางน่าจะเป็นยังไงติดตามได้ในช่วงบ่ายนะครับช่วงนี้ก็ลากันไปก่อนขอบพระคุณที่ติดตามสวัสดีครับ